ซ้าย หัน ตามระเบียบพัก สวัสดีทหารใหม่ทุกนายครูชื่อสิบตรีเกรียงไกรกุณิบูลย์ วันนี้ จะทำการฝึกบุคคลนั่งมือเปล่า สำหรับชั่วโมงนี้จะทำการฝึกในท่า นั่งคุกเข่าจะหัด ความมุ่งหมาย เพื่อให้ทหารใหม่ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกันของหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ประโยชน์ ใช้ในการรักษาการ และถวายความเคารพ พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ คำบอกคำสั่งเป็นคำบอกแบบคำคำใช้บอกคำสั่งว่า นั่งคุกเข่าหัดทำหรือสั่งแบบรวดเร็วว่าอึบอึบ ต่อไปจะให้ทหารใหม่ดูตัวอย่างที่ถูกต้องจากช่วยครู หน้าแถวประจำที่ ช่วยครูแถว ตรง พัก ต่อไปจะให้ทหารใหม่ ดูตัวอย่างที่ถูกต้องจากช่วยครูแบบปิดจังหวะ1ครั้งพร้อมประกอบคำอธิบายและแบบเปิดจังหวะ1ครั้ง ช่วยครูแถว ตรง ตรงหน้ายัด ยกอก เอิบ เอิบเอิบ เอิบ ยกอกเอิบ เลิกเอิบเอิบ เอิบ ยกอกเอิบ มือลง ต่อไป จะให้ดูตัวอย่างจากช่วยครูแบบปิดจังหวะ1ครั้งพร้อมประกอบคำอธิบาย ช่วยครู ตรงหน้ายัด ยกอก เอิบ ช่วยครูนั่งคุกเข่านัดจังหวะหนึ่ง เมื่อผู้ปฏิบัติได้ยินคำบอกคำสั่งว่านั่งคุกเข่าหัดจังหวะหนึ่ง ให้ผู้ปฏิบัติชักเท้าซ้ายมาข้างหลังเล็กน้อย ส้นเท้าซ้ายเปิด จังหวะสอง ในจังหวะที่สองให้หย่อนเข่าซ้าย ลงมาอยู่ท่าคุกเข่า แขนซ้าย อยู่ที่ตะเข็บกางเกง ลำตัวตรงมือขวาอยู่ในท่ามันจะหัด จังหวะสาม ในจังหวะที่3หันหน้ามองตรงไปข้างหน้า ช่วยครู เลิกคุกเข่าทำ เอิบ ยกอก เอิบ เมื่อลง ต่อไป จะให้ทหารใหม่ลองปฏิบัติดูจำนวน2ครั้ง ทหารใหม่แถว ตรง ทหารใหม่ตรงหน้ายัด ยกอก เอิบ เอิบเอิบ เอิบ ยกอก เอิบ เลิกเอิบ เอิบ ยกอกเอิบ เมื่อลง ตรงหน้ายัด ยกอกเอิบ เอิบ เอิบ ยกอก เอิบ เลิกเอิบ เอิบ เมื่อลง ตามระเบียบ พัก เท่าที่ดูการปฏิบัติของทหารใหม่ปฏิบัติได้ถูกต้องแต่ยังขาดความแข็งแรงข้อเน้นย้ำ มือขวาในท่าปฏิบัติศอกเปิดเท้าซ้าย ในจังหวะที่1ส้นเท้าซ้ายเปิด ต่อไปจะให้ทหารใหม่แยกฝึก ใหม่เท้า ต้อง ขวา หัน เอิน